มาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้เฮาก็สิมาแกงหน่อไม้กินครับพี่น้องหลังจากที่ว่าขึ้นเขาไปแล้ว <coughs> ก็สิลงเม็ดกินเองครับผมค่ำแล้วตอนนี้ก็สิเป็นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาไต้หวันนะครับ อืม อ่ะอันแรกก็ล้างล้างยำๆมามาใส่ ต้มน้ำร้อนบัด อันนี้สิเป็นยะนางผงนะครับเด้อยะนางผงเพราะว่าอยู่นี่บ่มียะนางใบครับปกติแล้วมันใช้ใบมันเขียวมาตำนะครับตำแล้วก็มากองๆนะครับ แต่ที่นี่มันก็คือแบบ มันต้องไปซื้อหลายร้านนะครับก็เบาเห็นยะนางผงก็ยะนางผงมาเลยก็สิเป็นสีจังซี่นะครับก็สิบ่เขียว ก็สิออกแต่มันสีเขียวอยู่ช่วงหลังๆเขียวๆดำๆครึ้มๆแหน่จักหน่อยนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังก็แซ่บคือเก่าซอยได้คือเก่า ใส่แล้วก็ต้มไว้จักพักครับ กะว่าให้น้ำร้อนให้สียะนางออกนะครับ ตอนนี้น้ำยังบ่ร้อนปานใดก็เลยเป็นจังซี่ นี่นะครับ พอมันร้อนแล้วก็จะเป็นจังซี่นะครับปรุงเครื่องใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับผมบักพริกนี่บ่ต้องสืบครับผมเฮ็ดแนวกินนี่คือรสเด็ดเผ็ดจัดอยู่แล้ว ใส่ปลาแดกครับปลาแดกคือขาดบ่ได้ปลาแดกนี่คือที่หนึ่งใส่ไปหลายๆเลย แกงหน่อไม้นี่ครับปลาแดกบ่พอคือบ่แซ่บนะครับแซ่บเป็นน้ำปลาแดก อ่า ใส่ตะไคร้ลงไปครับเพื่อความหอมนะครับผม เฮ็ดแนวกินอย่าไปเพียงเครื่องสมุนไพรนะครับ ใส่ไปหลายๆเลย นี่ก็คนๆๆครับ พอคนแล้วนะเดี๋ยวจักหน่อยเขาก็เป็นฟอดขึ้นมาก็ตักอ่า พวก กากใบยะนางออกนะครับเพราะว่าใบยะนางแห้งเขาสิปั้นมานะครับเป็นใบยะนางแห้งปิดฝาไว้พอเปิดออกมาก็สิเป็นจังซี่อีกนะครับ พอน้ำบุกก็เติมเข้าไปครับผมเติมเข้าไปเลย อืมตักออกบัดนี้ฟองตักออกตักออก ชึบ อืมส่วนออกส่วนออกส่วนออก คนเรื่องนี้กินนี่ก็บอกโลดว่าเฮียเฮ็ดเฮียดอก ได้แม่เฮ็ด เจ้าของลงทุนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวคนมักไปนะครับมักรอแล้วก็มักหานะครับนี่ พอปรุงแล้วชิมแล้วได้เรื่องแล้วก็ใส่เห็ดลงไปครับเดี๋ยวข้าวเบื่อใส่ทีหลัง เพราะใส่ข้าวเบื่อก้อนนี้มันสิเหนียวนะครับกะว่าเห็ดสุกเดี๋ยวนี้มาใส่ผักเดี๋ยวนี้มาใส่ข้าวเบื่อ ที่ลงไปเลยเห็ดหัวหนูกับเห็ดหยังล่ะเห็ดขอนขวกคนขาวเพิ่นล่ะเอาคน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 ปิดฝาไว้จักหน่อย เอาไป เอาเพิ่นได้กินนี่บอกโลดพวกผัดผัดทอดบ่เอาครับ พวกแบบบ้านๆเฮานี่แกงแกงเอาบวมลาบๆโอ้ย ขนาดเป็นตาหน่ายครับผมนี่พอเปิดมาก็สิเป็นจังซี่บัด คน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 เชิบเชิบเชิบ อืมซิมบัดซิมจึ๊บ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  บ่พอหยังบ่พอหยัง อืมซิมอีกบ่มั่นใจเอ้าจึ๊บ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  ขาดหยังวะขาดหยังวะ อืม ควรเปิดแฟลชได้พร้อมเอ้า อย่าเบิ่นหุง นี่นะครับอันดำๆน้ำใหม่ก็สิเป็นกากใบยะนางครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับกินได้คือเก่า แต่ก็สิตักออกแหน่จักหน่อยเออ แกงหน่อไม้บอกโลดคันขาดปลาแดกไปคือบ่แซ่บเลยครับผมปลาแดกต้องถึงนะครับ นะ พอเฮ็ดสุกแล้วเราใส่ข้าวเบือไปครับเพราะว่า เสียให้มันเปื่อยทีหลังเพราะว่าคันเราเฮ็ดใส่ข้าวเบือไปก่อนมันสิเหนียวก่อนนะครับผม พอข้าวเบือสุกจักหน่อยบัดนี้ก็สิใส่ผักใส่นั่นใส่นี่ลงไปคือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็คนๆครับบ่ให้ข้าวเบือติดก้นนะครับ น้ำก็สิเริ่มเหนียวๆขึ้นมาแล้วจักหน่อย อืม เอาเทลงไปเบิดคือบ่ถ้วยลงไปใส่น้ำรวดซั่นอืม เนี่ยพอข้าวเบือเปื่อยแล้วก็ใส่ผักขาลงไปครับ กลิ่นหอมก็สิเริ่มเตะดังมาแหน่พี่น้องเด้บัดนี้ผักอีตู่เราใส่สุดท้ายครับผักอีตู่นี่คือใส่ให้มันหลายที่สุดเพื่อความหอมนะครับ แล้วก็สิเป็น รสชาติอีกแบบหนึ่งพอใส่ไปแล้วความหอมมันสิเกิด พอกินไปมันก็สิมีรสชาติที่แบบ บอกเลยสุดยอดนี่เห็นบ่ที่เด็ดที่เด็ดอยู่หม้องนี้ที่เด็ด ใส่ไปเลยซื้อมาสามสิบบาทที่มงเบิดนี่ละสามสิบบาทได้ส่ำนี้ละหักง่าไปแล้วได้ส่ำนี้ละ ถิ่ม ผักอีตู่ลงไปคือปิดไฟครับเดี๋ยวมันสิเปื่อยนะครับบ่ต้องเปิดบ่ต้องนั่น คนคนคนแล้วปิดปิดไฟแล้วนี่ปิดไฟแล้วก็คนไปเริ่มเหนียวเริ่มเหนียว อ่าพอเฮ็ดสุกก็สิแบ่งหมู่แบ่งพวกไปกินนะครับผม มาบ่หลายแต่ว่าเบิดกินนำกันนี่ อันนี้ตักให้หมู่ครับ แหน่ประกอบ กินร้อนๆแซ่บๆแต่เสียงเดียวมื้อนี้บ่ได้มาข้าวเหนียวข้าวเจ้า โอ้กินนี่บอกเลยว่า อืมเน้นๆนะ ผักอีตู่ แต่อยู่นี่เป็นผักอีตู่เขาเจ้าเร่งเร่งเร่งนะครับมันก็สิบ่หอมคือจั่งผักอีตู่บ้านเฮา ไอ้สิแบ่งไว้ให้อ้ายเขาเจ้าครับสามแบ่งสี่แบ่งก็เจ้าของเอาบ่เป็นหยังกินนำกัน นั่นโอ้ ให้มันข้าวเหนียวบ้านเฮาฮ้อนๆพี่น้องปกติผมก็นึ่งข้าวเหนียวแหละแต่ว่ามื้อนี้มัน ด่วนจีโพดนะครับนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมหลังจากนี้ผมก็สิไปกินข้าวครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ